ขายปลาหมึกในบ้านสี่ชั้น
สี่ชั้น
ถ้าเราไปขายปลาหมึกกันบ้างไหม
แล้วต่อต่อไปอีกยี่
โอ้โห
ถ่ายบนวี่บนวันแบตโทรศัพท์มีเท่าไหร่ถามหน่อย
เครื่องนี้น่าจะหมื่นแอมป์
เครื่องนี้นี่ร้านแอมปะ
อร่อยมากค่ะยังไม่ได้กิน
น่าจะแค่เอง อะไร แต่ยังไม่ได้กิน
อุ้ย หนูเห็นคุณน้าขายมาหลายปีแล้วนะ
เกือบสามสิบแล้วมั้ง
อุ้ยขายมาสามสิบปีเลยเหรอ
หมายถึงที่ห้อยอยู่นะสามสิบปีแล้วยังขาย
ใกล้ๆอ่ะ ประมาณยี่สิบห้าปี
อ๋อยี่สิบห้าปี
ขายเด็กตัวแค่เนี้ยแค่เข่าเป็นสาวอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตั้งแต่มันวิ่งตามรถผมมาหนองนาลีอ่ะจำ
เฮ้ยพี่เห็นเขานานมาก โอ้โห
วิ่งตามรถปลาหมึก จะเป็นสาวใหญ่เลย
น้ำหนึ่งกับคุณรักกัน
ขายมานาน
อันนี้ที่เลี้ยงคือ
ถ้าไม่เคยรักก็คงไม่รู้สึกแบบนี้นะครับผม
จะบวกหนี้กูหรือว่าหาค่าดอกไม้กูขอถาม
มะเขือ
อะไร
แต่มึงจะจ่ายค่าดอกไม้กูไหม
ถ้าใครก็รู้สึกเหมือนผูกคอตายที่ต้นมะเขือ
เห็นไหมมึงทำตัวทุเรศอีกแล้วไอ้เหี้ย
มันก็ตายแต่ได้
กูว่าอะไรอีสัสงั้นกูคิดราคาเต็มเอานะ
ไปปลูก ไปปลูกต้นมะเขือไว้ที่ยอดหน้าผาพอดี
ดอกช่อละแปดเก้ามึงบวกไปเลยถ้ามึงจะให้
ไม่ต้องไม่ต้อง
ทาโร่ก็มีนะทาโร่ย่าง
ว้าว
ทาโร่
เศร้าเหลือเกินครับผมนะวันนี้ทำไมเศร้าจัง
พี่หนูซื้อทาโร่ให้กินหน่อย
เอาสว่างสว่างสบายสบายดี
โอ้ตายแล้ว ทำไมวันนี้พี่น้ำขิงไม่มา
โอ้แล้วก็วนอยู่นะ
เราเป็นนักรีวิว เราเป็นนักรีวิว
นี่รถจะ โอ้ยตาย
อันนี้ปลาหวาน
ครับ
ปลาเอา
ปลากระเบ
สรุปปลาหวานหรือปลากระเบน
น
เมื่อวานนี้นะ
ไม่รู้
มันคือปลากระเบนพี่หนู
ครับผมเกิดเหตุการณ์นะครับ
เอาปลากระเบนเหรอ
ใช่ปลากระเบน
มีแขกไม่พอใจนะครับผม
หนูเคยซื้อโดนร้านหนึ่งขาวมากกินไม่ได้เลยแต่หนูก็ยังซื้อเพราะว่า
มีการ ปาแก้วกันเกิดขึ้นนะครับ
ปลากระเบนร้าน
ธรรมดายุติธรรม
ร้านถ่ายรูปตลาด
เกี่ยวเกี่ยว
ไม่เคยไปซื้อขาว
ปลาดาวเนาะ
ถูกไหม
แบบ ต้องเอาไปทอดก็
ขายแต่กี่โมงคะ
ขายแต่ห้าโมง
ส่วนไม่ได้เป็น
ห้าโมงเย็น
ไม่ค่อยได้ออกมา
ทาโร่ห่อ
นานๆจะมาทั้งเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวที่สองผมว่าเราคุยกับ
ที่ก็ห้าวันสิบวันมาครั้ง
พี่โต๊ะนี้ก่อนดีกว่านะครับผมมาทีมงานไปเลย
ส่วนมากจะขายอยู่สายยาว
กับทางเบียร์สิงห์นะครับผมนะกับแสงโสมนะครับผมนะขอบคุณไทยเบเวอเรจแล้วก็
แต่เด็กร้านตรงเนี้ยกินประจำเลย เจ้าของร้านมั้ง
สิงห์คอร์ปอเรชั่นด้วยแล้วกันนะครับผมสองบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับผม
เมาไหมเนาะกินเบียร์
ใช่
พี่หนัก
ทักทายพี่ชายนะครับผมนะ เดินทางมาด้วยกันนะครับ แนะนำผลงานเพลงได้นะพี่นะอยากอยากฟังเพลงอะไร
คุณนารู้ได้ไงคะว่ามันต้องปิ้ง
แนวทุกแนวนะครับผมนะแนวตะเข็บชายแดนนะครับผม
ฮะ
ถ้าปลาหมึกมันสุกไวปิ้งก็สุกแล้ว
ทำไมครับ
โอ้ที่กำลังจะลบกันเลย
แป๊บนึง
อันนี้ไม่ได้ถามกวนหรืออะไรนะ แค่อยากรู้เฉย
ช่วงนี้เขาช่วยกันเออทหารไทยก็ไปช่วยพม่า
ต้องปิ้งเพราะว่ามันยังไม่สุก
ถ้าเอาไปทอดมันจะอร่อยไหม
นะครับผมนะครับ
ประเทศจีนไม่ได้เห็นมาช่วยเรา
ๆเออถ้าทอดอะเนาะ
ไม่ได้เรื่องหรอกมันเอียนคนละอย่างกัน
สวัสดีบริการร้านน้ำเพลงด้วยกันนะครับผมมาด้านหน้านะครับ
แล้วแบบ
มัน
อ๋อ
ของปิ้งไปทอดมันก็เป็นคนละแนวคนละอย่าง
ให้มันยาวสักสามเมตรได้ไหมอ่ะ
ต้องเป็นปลาหมึกกูเห็นที่เขาซื้อปลาหมึกตัวละ อะไรวะสามร้อยบดไว้อย่างยาว
ปลาหมึกไหว้เจ้าอ่ะ
เออ
หนูไม่รู้หนูเคยเห็นมันบด
บดจนปวดแขน
ใครร้อง ใครร้องอ่ะ
อยากชอบฟังเพลงอย่างเงี้ย ที่
อะไร
เดี๋ยวสายยาวมันมีแต่เพลงวัยรุ่น
ใช
อันนี้มันเป็นเพื่อชีวิตไง
่
ชอบฟังอยู่แล้ว
โอ้ยแบตหมดสักทีนะแม่
นี่คือพี่พกสายชาร์จหรือว่า power bank เป็นแบบอันเนี้ยหม้อแปลงรถอะ
หิวหิวหิวหม้อแปลงไปแต่ละที่เวลาจะแบบมีคอนเทนต์
ฝรั่งมันชอบถ่าย บ้านเขาสมมติไม่มีปลาหมึก
พี่ดำขอตังค์ซื้อปลาเทศหน่อย ยี่สิบบาท วิ่งไปดี
ไข่ ไข่โปรโมชั่นมามีแล้ว
อะไรนะคะ
โปรโมชั่น
โปรโมชั่น
ไอ้สปอนเซอร์ มีอยู่คนหนึ่งอ่ะ แต่โปรโมชั่นมาแกได้กินตลอดเลย ปลาหวาน
จบให้
ลงเฟซเลย
ได้เท่าไหร่
ลงเฟซหาแฟนให้ลุงเนี่ย <laughs> ถ่ายมาตั้งนานแล้ว
เฮ้ยได้
ได้อยู่ห่อหนึ่งก่อน ได้อยู่ห่อหนึ่ง
ก็เลยห่อหนึ่ง แล้วก็เอาทาโร่ถุง
พี่ดำใจดี
โอ้ยข้าอย่าไป
เย็นก่อน
ก็ลองกินพร้อมกันอย่าไปจิ้มนะเกลียด โอ้ย ไม่อยากเอาอะไรมาปิดกล้อง
เฮ้ยลูกค้าเข้า เธอลูกค้าเข้า
ดูลูกค้า
ใช่ผมมาซักผ้า
แล้ว
ได้เขาซักผ้าหรือเปล่า เอาไม่ใช่แล้ว แล้วแล้วเขาเรียกแบบอะไรนะ
เดี๋ยว ขอปั่นก่อน
อ๋อเขาจะเข้าบ้าน พี่ดำจอดรถไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ว้าวบทที่สะเทือนขวัญมาก
อนาคตขายปลาหมึกเนี่ย
โอ้โห บททีคือ
<laughs>
ทาโร่นี่ย่างไหม
รถโยกเลยอะ
อ่า
อันนี้แผ่นดินไหวอีกรอบแล้วนะคะ
อันนี้หนูย่างอีกได้ไหม
เพราะ แผ่นดินไหวเนาะตึกถล่มอ่ะ
พอแล้ว
ออกข่าว
เดี๋ยวมันแห้งเกินข้าว
พอแล้วจะไปทาน มันร้อนจะไม่เย็น
อ๋อมันเย็นจะได้ตัดง่ายเหรอคะ
อ๋อมัน
ง่าย
โอเคโอเค
เงินช่วยให้เขา ยุ่งยากลำบากกว่าเดิม
แล้วตรงนี้กินได้ไหมคะ
ค่ะ
<laughs>
ดูเหนื่อยอ่ะ
ที่หลังต้องสั่งลุงคะหนูขอเอาตัวหนึ่งก็พอละ
ถึงว่าทำไมมีน้
ลองบดดิ
เออ
พี่ข้าวบดดิ
ขอบพระคุณหลายหน่อ
มา
บดเอาคอนเทนต์
นี่มีไฟส่วนตัว
ให้สมมติให้กูบด หยกดำค่ะ
มันมาได้หยอดน้ำมันเนี่ย มันโยกไปทั้งคันเลยมัน
ำแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันบดได้แล้วอ่ะ
มันเปิด มันเปิด
ก็มันร้อนไง
ต้องหยอดน้ำมันพืชอย่างเดียว
ชอบทำใจ
ต้องพอประมาณ
เฮ้ยรถรุ่นนี้ไม่ต้องเสียบกุญแจละ
ให้ผ่านไป
สตาร์ทก็ไปแล้วอะ
เพื่อพ่อแม่เป็นอยู่
จริงเหรอ
สวิตช์มันเสีย
อะไรอะที่ปั๊มเหรอ
ได้เล่าเรียนเพื่อพ่อแม่เป็นอยู่
หยอด
พี่เอาไปใส่
ได้เล่า
แป๊บ กินฮัลโหลแป๊บ
อาโรทำยากไหมคะ
ทั้งหมดเท่าไหร่
ยาก
ขอบคุณขอบคุณพัดลมด้วยแล้วกันนะครับผม
นี้
ลูกค้าเข้าปะ
จากอะไรนะ
อันนี้สี่สิบ
อันนั้นอันนั้นไม่ใช่อันนั้นเขากลับบ้าน
คาติ
เนี่ยเนี่ย
แต่อันเนี้ย
เบอร์นะครับผมนะ
น่าจะ
ยี่ห้ออะไรไม่รู้
สี่สิบห้าสิบทาโร่เท่าไหร่คะ
แต่ ร้อนสักนิดนึงนะครับผมนะ
ฮัลโหลยี่สิบ
สิเก้าสิบเป็นร้อยสิบ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะติดแอร์นะครับผมนะ ตอนนี้หางบประมาณอยู่นะครับผมนะถ้าแขกเข้าวันละยี่สิบโต๊ะต่อวันนะครับผม
ปลาหมึกมันไม้ละเท่าไหร่
ไม้ยี่สิบ
นะติดแอร์ให้
เชิญจ้
ห้า
ทันทีเลยนะครับโอ้โห
า
ปลาหมึกไม้ยี่สิบห้า
สวัสดี
ประมาณนี้ประมาณนี้เอาพัดลมก่อนดีไหม
น้องซื้อปลาหมึกค่ะ
พัดพัดลมพอแล้วนะครับผมนะพังไปก็หลายตัวแล้วติดแอร์เลยทีเดียวนะครับผมนะ
พี่ซื้อปลาหมึกให้พวกหนูอีกได้ไหม
อุ้ยลูกค้าประจำเลย
เอาสักสามสิบโต๊ะเต็มๆสัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะข้างในเลย
หนึ่งเดือนนะครับผมนะเดี๋ยวติดแอร์ให้ทันทีเลยนะครับผม แนะนำบทเพลงได้นะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแนว
มันไม่มีน้ำจิ้มเปล่า
อร่อย
พี่สาวนะครับนะฟังหลายๆแนวแล้วเมื่อ
นี่โอนแล้วนะ
ครับ
กี้มาก็
อร่อยหวาน
เยอะแล้วนะครับ ลองลูกทุ่งเพื่อชีวิตได้ไหมฮะ
น้ำจิ้มก็ทำเองใช่ไหมคะ
ทำเอง
พอแล้วค่ะ
พี่สาวพี่ชายแนะนำได้นะครับ
ข้าวคนอื่นเขาก็อยากกินแซ่บเหมือนกันนะ
เอ๊ะ
วันนี้
มันบอกจะเลี้ยงกูหรือเลี้ยงใครนะสรุป
นักร้องสาวขึ้นมาแล้วนะครับผมขึ้นมาแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเอาอันนี้มาไว้ฝั่งนี้
มาเร็วเค็มเร็วนะครับ
รับ
รีวิวหน่อยค่ะ
รับสมัครคนปั่นปลาหมึก
ยินดีต้อนรับด้วยกันนะครับ ครับผม
กินข้าวไปดิ
พี่เขาเปิดตัวหรือยัง
รีวิวหน่อย
นะคะขออนุญาต
โอ้ยเหนียว
คุเลคุเลก่อนนะคะ
เคยเคย
คำ
เดี๋ยวลุง
ที่
คำแรก
ปิ้งแป๊บเดียว
เปลี่ยนบรรยากาศนี้เนี่ยบรรยากาศนี้
ก็ร้อนอยู่นะ
คำแรกที่เข้าไปในปากเหนียว
เห็นจันทร์นวลผ่อง
เป็นไงบ้างคะ
แซ
ลอ่ยมาคิดถึงแต่เธอ
บ
นี่ทาโร่นะจ๊ะ
ลอยมา
ฮัลโหลย่าง
ถามว่าเธออยู่ที่ใด
ถ้าสามซื้อห่อแถมห่อ
วอนสายลมพัดผ่าน ให้ช่วยพัดพาใจไป
อืมใช่ไหมถ้าเราถือออกไป
บอกกับเธอ
วันหนึ่งขายได้เยอะไหมคะ
กลิ่นปลาหมึกมันจะกลุ่มอยู่เนี่ย
ก็เป็นบางวัน
ว่า
วานนี้ได้พันกว่าบาทเอง
โอ
เราไป้ซื้อมายัง
ก็ดีนะวันก็ดีนะคะดีนะ
ก็พอได้ใช้
ใครจะบอกว่า
บางวันก็พอถึง ขายมาตั้งนานได้บ้านหลังเดียว
อุ้ย
บ้านหลังหนึ่งก็
ขายปลาหมึกได้บ้านหลังหนึ่ง ดีอ่ะ
โอ้โห
ดีมากอ่ะ
ขายตั้งนานในบ้านหลังหนึ่ง
เออ
ดีนะเงินสดเลยใช่ไหมคะ
อยู่บ้านหลังก็
สี่ชั้นปลูกไว้
โอ้โห
ฮะ
ขายปลาหมึกได้บ้านสี่ชั้น
สี่ชั้น
ข้าเราไปขายปลาหมึกกันบ้างไหม
แล้วต่อต่อไปอีกยี่สิบต้นบ้าน
โอ้โห อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
ก็ไปดูสิ
จริงเหรอ
เออไปดูได้
บ้านสี่ชั้น
อุ้ย อยู่ตรงไหนอ่ะ
เลิกทำเด็กเสิร์ฟมานี่ขายปลาหมึก
มันขายหลายอย่างขายยำมะม่วงขายเนื้อวัว
เออใช่โอ้ยยำมะม่วงเขาอร่อยพี่เคยกินยำมะม่วงเขาอร่อย
แต่ก่อนขายดีมันบ่มีคนแย่งหรอก คนขายเยอะ
โอ้โห พี่ โอ้โห ได้บ้านหลังหนึ่งสี่ชั้นด้วย
สี่ชั้น
แล้วก็ไอเดีย
คิดว่าชั้นเดียว
ขวดเป็นเสาเบียร์นะ
ค่ะ
ต้นต้นหน้าสี่หมื่น
โอ้โห
เสาเดียวต้นเดียว
เอาละค่ะขายปลาหมึกค่ะทุกคน
ไฮโซ
เราเลิกไปเด็กเสิร์ฟกันเถอะเราปิดร้านเลยแล้วเราตั้งใจขายปลาหมึก
เดี๋ยวก็ได้ออกแต่ละแม่หรอกยังไม่เสร็จ <laughs> ลงว่าจะเปิดร้านอาหารอยู่
โอ้ ดีค่ะดีค่ะ เอาง่ายๆรวยกว่าเรา
ขายมานานแล้ว
ความจริงมีเงินในบัญชีเป็นสิบล้านแต่มาทำนี่เพราะเหงา
อืมมาเหงาขายเอาฟิวเฉย
ตอนคืนไม่อยากนอนไง